สวัสดีเหล่าคนรักหนังกลับมาพบกันอีกครั้งในช่องของเรา วันนี้เรามีวิดีโอสุดตื่นเต้นอีกแล้ว หากคุณกำลังมองหาซีรีส์เว็บที่น่าตื่นเต้น เข้มข้นน่าติดตามและดูคนเดียวได้บน Netflix แล้ว แล้วก็วิดีโอวันนี้เหมาะสำหรับคุณโดยเฉพาะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ สิบ อันดับซีรีส์เว็บที่ดีที่สุดที่ดูคนเดียวได้บน Netflix และนี่จะเป็นตอนที่ สี่ แล้วดังนั้นเพื่อนๆซีรีส์นี้จะทำให้คุณติดงอมแงมตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอน งั้นอย่าเสียเวลาเลยมาเริ่มการนับถอยหลังสุดมันกันเลยดีกว่า อันดับที่ สิบ คือเรื่องราวของนักบินรบหนุ่มสายลับที่ได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตในการเดินทางไปยังอวกาศเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแคปซูลของรัสเซียเขาตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่งอย่างสุดซึ้ง แต่เธอกลับรักเพื่อนของเขาในระหว่างการทดลองส่วนตัวนี้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นเพื่อนๆ และเวลาของแคปซูลถูกตั้งเวลาล่วงหน้าไป สามสิบ ปีตอนนี้เป็นปี สองพันห้าสิบสอง แล้วและหญิงสาวคนนั้นได้กลายเป็นภรรยาของเพื่อนเขาและมีลูกสาวด้วยกัน เขาจะกลับมายังปัจจุบันและตามมาหาความรักของเขาได้อย่างไร ชมซีรีส์เรื่องนี้และอีกมากมายในซีรีส์นี้ ชื่อเรื่องว่า A Girl and an Astronaut ออกฉายในปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อนๆนี่คือซีรีส์ดราม่าโรแมนติกที่ดูได้เพลินๆมีทั้งหมดหนึ่งซีซั่นและได้รับคำชมมากมายในเรื่องของตอนต่างๆ การแสดงการถ่ายทำและเนื้อเรื่องคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้า ดาวคุณสามารถรับชมได้ในภาษาอังกฤษ อันดับ เก้า นี่คือซีรีส์บราซิลที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่ง คุณคงนึกภาพผู้หญิงบราซิลคนหนึ่งออก ผู้หญิงคนนี้เป็นแฮกเกอร์ฝีมือดีที่คอยสอดแนมเพื่อนบ้านของเธอ เพื่อนบ้านของเธอเป็นโสเภณีและพวกเขาก็เป็นเพื่อนกันแบบไม่จริงจัง โสเภณีคนนี้ปรนนิบัติลูกค้าของเธอ และเขาก็เฝ้าดูทุกอย่างวันหนึ่งโสเภณีคนนี้ฝากสัตว์เลี้ยงไว้กับเธอ แต่ความช่วยเหลือครั้งนี้กลับนำไปสู่ปัญหาสำหรับเธอเมื่อเธอถูกกล่าวหาว่าฆาตกรรม ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อว่า Lady Boy Your ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม มีหนึ่งซีซั่นประกอบด้วย สิบ ตอนที่มีดราม่าที่ดีซีรีส์ระทึกขวัญเรื่องนี้มีฉากรักที่ถ่ายทำได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ละตอนนำเสนอฉากที่น่าดึงดูดใจ ซีรีส์เรื่องนี้ได้คะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดหนึ่ง และมีให้รับชมในภาษาฮินดีเรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในประเทศโปแลนด์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต ที่กำลังเปิดรับประเทศตะวันตกในช่วงเวลานั้นผู้หญิงที่ฉลาดและเป็นอิสระสามคนตัดสินใจให้บริการทางกายเพื่อให้พวกเธอสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ตามเงื่อนไขของตนเอง ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อ Glitcher ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง ดังนั้นเพื่อนๆซีรีส์เรื่องนี้มีซีซั่นแรกแล้ว โดยมีทั้งหมด สิบ ตอนที่เต็มไปด้วยดราม่าเข้มข้น ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันแต่ละตอนมีฉากโรแมนติกที่เข้มข้นและถ่ายทำอย่างเปิดเผย เนื้อเรื่องที่ดีพร้อมด้วยความรักและความโรแมนติกที่ร้อนแรง ซีรีส์เรื่องนี้ได้คะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดสี่ และมีให้รับชมในภาษาอังกฤษอันดับที่ เจ็ด เด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งหายตัวไปจากเมืองชายฝั่งเล็กๆทำให้เกิดปัญหาใหญ่ในชีวิตของเพื่อนๆเมื่อการสืบสวนดำเนินไปความลับที่ซ่อนอยู่ก็ปรากฏขึ้น และเบาะแสที่เด็กสาวซ่อนไว้ก็ถูกค้นหาเพื่อเปิดเผยความจริง ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อ Adoration ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นซีรีส์ดราม่าลึกลับวัยรุ่นจากอิตาลี มีทั้งหมด หนึ่ง ซีซั่น แปด ตอนคุณจะสนุกไปกับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยปริศนาและฉากโรแมนติกมากมาย การแสดงที่เป็นธรรมชาติของนักแสดงทั้ง สาม คนได้รับการยกย่องอย่างมาก เรตติ้งใน ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด และมีให้รับชมเป็นภาษาอังกฤษอันดับที่ หก เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพัน ห้าร้อยยี่สิบ เมื่อกษัตริย์แห่งลอนดอนทรงหย่ากับพระราชินีเพื่อแต่งงานกับหญิงชาวฝรั่งเศส ไม่มีใครยอมรับหญิงชาวฝรั่งเศสผู้สวยงามคนนี้ได้นอกจากกษัตริย์ แต่กษัตริย์ก็ทรงฝ่าฝืนทุกคนเพื่อปกป้องความรักของพระองค์ ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อ Blood Sex and Royalty ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อนเพื่อนซีรีส์เรื่องนี้มีหนึ่งซีซั่นประกอบด้วย สาม ตอนมันไม่ใช่ซีรีส์ทั่วไปหรือสารคดีอย่างแท้จริง มันเป็นการผสมผสานที่ดีระหว่างประวัติศาสตร์และยุคปัจจุบัน พร้อมการแสดงและการเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยม เรตติ้งอยู่ที่ ห้าจุดเก้า ในไทม์และมีให้รับชมเป็นภาษาฮินดี เพลง อันดับ ห้า เรื่องราว Revolves รอบผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ที่ระหว่างการสืบสวนคดีฆาตกรรม ได้ค้นพบสิ่งที่น่าตกใจว่าศพนั้นคล้ายกับเธอ ขณะที่เธอค้นหาคำตอบเครือข่ายแห่งการโกหกและความลับก็ค่อยๆเปิดเผยออกมาซีรีส์นี้ชื่อ Triptych ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม มีหนึ่งซีซั่นและ แปด ตอนดราม่าลึกลับ และระทึกขวัญเพิ่มความระทึกขวัญให้กับเรื่องราวทำให้น่าสนใจมากซีรีส์นี้มีพล็อตเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ที่ผู้ชมดูซ้ำแล้วซ้ำอีก มีฉากเต้นบัลเล่ต์ปิกนิกและฉากจูบของเลสเบี้ยนมากมายคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี คือ หกจุดสาม และคุณสามารถรับชมได้ในภาษาฮินดี อันดับ สี่ เรื่องราวเกี่ยวกับคู่รักที่แต่งงานอย่างมีความสุขซึ่งชีวิตดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งต่างๆก็พลิกผันเมื่อภรรยาเสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถยนต์ สถานการณ์ยิ่งบิดเบี้ยวเมื่อหัวใจของภรรยาถูกปลูกถ่ายไปยังภรรยาของชายร่ำรวยอีกคน ซีรีส์นี้ชื่อ Diamond Heart ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง มีการปล่อยซีซั่นออกมาแล้ว สอง ซีซั่น ซีรีส์เรื่องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนเต็มไปด้วยเรื่องราวความรักและความโรแมนติก แต่ละตอนผสมผสานความโรแมนติกเข้ากับบทพูดที่ดี นี่แหละคือสิ่งที่คุณต้องการรับรองว่าคุณจะสนุกไปกับมันได้รับคะแนนจาก นี่เป็นภาษาฮินดีอันดับ สาม ในเรื่องนี้ชีวิตของผู้นำหญิงดาวรุ่งต้องสั่นคลอนเมื่อช่วงเวลาส่วนตัวถูกแอบบันทึกและเผยแพร่สู่สาธารณะ ส่งผลให้ชีวิตการทำงานชื่อเสียงและชีวิตส่วนตัวของเธอพังทลายเธอต้องเผชิญกับความอับอายแรงกดดันจากสื่อการบงการทางการเมืองและการตัดสินของสาธารณชนซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Intimacy ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นละครดราม่าทางการเมืองและสังคมที่เข้มข้น มีทั้งหมด หนึ่ง ซีซั่นและ แปด ตอน เนื้อเรื่องทรงพลังการแสดงของนักแสดงยอดเยี่ยมบทเขียนของซีรีส์กระชับและซับซ้อน จังหวะการดำเนินเรื่องที่ค่อยเป็นค่อยไปและการเล่าเรื่องที่สมจริงทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ทรงพลัง คะแนน ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดแปด และคุณสามารถรับชมได้ในภาษาอังกฤษ อันดับ สอง หญิงชาวอิตาลีผู้กล้าหาญที่ไม่เคยยอมแพ้ เธอเผชิญหน้ากับโลกที่ผู้ชายเป็นใหญ่และกลายเป็นทนายความคนแรกของอิตาลี แต่เส้นทางของเธอกลับเต็มไปด้วยอุปสรรค เธอถูกห้ามไม่ให้ประกอบวิชาชีพกฎหมายเพราะเธอเป็นผู้หญิง แต่เธอยังคงมีแรงบันดาลใจและสืบสวนคดีฆาตกรรมต่อไป ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อว่า The Law According to Lydia Poe ออกฉายครั้งแรกในปี สอง พันยี่สิบสาม เป็นผลงานชิ้นเอกแนวย้อนยุคออกอากาศไปแล้ว สอง ซีซั่นรวมทั้งหมด สิบสอง ตอนการแสดงยอดเยี่ยมมากการถ่ายทำการผลิตการออกแบบฉากและเครื่องแต่งกายล้วนสมบูรณ์แบบ มีฉากโรแมนติกมากมายที่ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอน คะแนน ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า และมีให้ชมเป็นภาษาอังกฤษส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กสาววัย สิบห้า ปีที่ตกหลุมรักคู่หมั้นของพี่สาวซึ่งเป็นขันที เธอแต่งงานกับเขาและพบว่าตัวเองตกอยู่ท่ามกลางดราม่าในครอบครัวและการเมืองภายใน ซึ่งทำให้ชีวิตไม่ง่ายเลย เธอมีคนคอยชี้นำและสนับสนุนเพียงไม่กี่คน แต่ก็มีคนมากมายที่คอยยุยงเธอซีรีส์อีกเรื่องชื่อว่า The Empress ออกฉายครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อนเพื่อนซีรีส์ดราม่าโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เรื่องนี้ออกอากาศไปแล้ว สอง ซีซั่นและมีทั้งหมด สิบสอง ตอนท่ามกลางดราม่าครอบครัวในราชสำนัก คุณจะได้เห็นแง่มุมของความโรแมนติกและประวัติศาสตร์ เครื่องแต่งกายและดนตรีในทุกตอนทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม มีฉากวาบหวิวมากมายที่คุณไม่ควรพลาด เรตติ้ง ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด และคุณสามารถรับชมได้ในภาษาฮินดี ดังนั้นเพื่อนๆนี่คือวิดีโอของวันนี้ สิบ อันดับเว็บซีรีส์ที่ดีที่สุดสำหรับการดูคนเดียวบน Netflix รีบไปที่ Netflix และดู สิบ อันดับซีรีส์ที่ดีที่สุดสำหรับการดูคนเดียวเหล่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปจนกว่าจะถึงตอนนั้นอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และสมัครสมาชิกช่องด้วยนะครับ เพลง เพลง